บ่ได้เซาตีนเซามือบ่แม่นขายดีเด้เรา <laughs> แกะขี่ไม่กี่ปอเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องแล้วครับ ตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่นี่ยังเป็นตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่อยู่ ต่อไปกันใหญ่ขึ้นก็จะเป็นตลาดบ้านคำขี่งัวขี่ควายไปพุ่นละคำขี่สร้างไปพุ่นละนี่คือตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน มาอีกแล้วครับ ตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่ นี่ครับหน่อไม้ไล่ อันนี้ของนี่จิรอเด้อของละ100โตเป็นบ่100โตนี่เป็นเงินเท่าไหร่
70,000
70,000 70,000กับประมาณ100เนาะ
100 บาท
100 บาทเอากับถูกตัวละบาทก็โอเค
ตัวละบาท
นะครับ <laughs> โฆษณาให้แม่ค้ามันก็นี่หน่อไม้ไล่ก็มีเด้อตลาด น้อยบ้านคำขี้ไก่นี่ บ้านนี้ บ่มีแต่หน่อไม้บ่มีแต่จิรอเด้ ไก่ง่วงก็มีนี่ กระปูแดงก็มีกบหน้าก็มี เป็ดไก่ก็มี เห็ดเพาะแล้วก็มีอยู่พี่แล้วพี่ <laughs> บักกอเด้อเราบ่แม่นเห็ดเพาะเด้อเรา <laughs> ว่าแม่นเห็ดเพาะบ่แม่นบ่ บักกอเรา4 5กอ3 4กออยู่นี่ นี่แม่ค้าแล้วเรานอนขายแล้ว ลูกค้านานมาซื้อแล้วเราได้นอนขายแล้ว โอ้ยบักอันอีตู ผักกระแยงผักกระแยงแกงใส่ปลาแซ่บๆนี่ หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่ มาก็ถานละจักพันละไหมค่ะหน่อไม้ไล่นี่10,000 10,000ประมาณ15 บาทครับถ้าเป็นเงินไทย บ่แพงครับบ่แพง อันนี้ปลาฝาวะนี่เป็นบ่โอ้ปลาฝา นี่ ปลาฝาก็มีนะครับตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่นี่ นี่กบนี่มีแต่กบหน้าทั้งนั้นครับนี่ตัวดำๆยุ่ม นี่ มาได้มาได้ ไก่นี่ประเภทไก่นี่สิหลายเด้อไก่นี่กับเป็ดนี่ เป็ดไก่นี่หลายขนาดนะแม่ค้าทั้งนี้ ขายอย่างนั้นแม่ค้านี่ มาข้อเราก็หลายหน่วยอยู่เด้อพี่ <laughs> หมากลำไยเรา ทางต่อเราก็ยังมีอยู่เนาะ
ก็มีจ้า
นี่โลละจักร้อยละโลละจักพันละ
300,000 กีบ
300,000 กีบ300,000 กีบกับประมาณ500 ฮะ มีอย่างสาวนี่คือยิ้ม <laughs> หัวควัน <laughs> ฮะเจ้าหัวอย่าง
เครื่องซอยแน่
เจ้าบ่ขายเลยนี่ว่ามันบ้านมันลูกค้ามาซื้อ
มาแต่ไทยบ่
เออเขากำลังสิจับท่าแขก เอาสาวผมจบผู้งามเราขายหมากลำไยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อครับนี่โลละจักพันละแม่ค้า
โล30 กีบ
30,000 35เนาะ แต่พอเราก็อยู่เซโน เซโนกับ35,000ด้วยกันบ้านนี่ซื้ออยู่ มาได้ครับตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่นะครับตอนนี้เป็นตลาดน้อยอยู่ ตลาด มาเบิ่งฟังทางนี้บ้านนี่ ไก่เนี่ย <laughs> เพิ่นผูกขานไว้อยู่เด้อนึกว่าเพิ่นปล่อย ติ เข่งเด้อครั้งนี้ขายไก่เป็นเข่ง บอกเพื่อนทางเสียปวนได้เสียปวนขายหมูเป็นกระท่อ นักการเกษตรของป่ามาทางนี้สาวผู้นี้ <laughs> มาถามผู้นี้ก่อน
ของป่า
หอยหอมหอยเหิมหอย หน้ามีเบิดหอยจูบหอยเนี่ยเนาะแม่ค่ะ นู่น ปลาไหลเล่ากันลอยรวยลายลอยลายลอยลายอยู่
เนาะ
บักข้อแล้วโอ้ยบักข้อวะ
มาโกนี่
บักกอแล้ว <laughs> โอ้ยผมว่าไงมันเนี่ย
หอยเบิด
บ่เอาลูกไส้มาขายซอยบ่มื้อนี้
อันนี้ฉันยัง
<laughs>
ใหญ่ใจ
ลูกไส้ใหญ่เจ้า
ใจใหญ่
อันนี้เราเอ็ดเป็นชุดไว้ให้แล้วเรียบร้อยอ้าว
พัน
ถาดละ10,000บ่
นี่แหละ
นี่10,000ครับพอดีประมาณ15 บาทไทยเนี่ยเอาไปแกงได้เลยนี่ มาเมค่าทั้งนี้แล้วกำลังแกะกำลัง ง่ายกำลัง จิ้มมัน ขี่จิปมแล้ว <laughs> แล้วกำลังใบขี่จิรอแล้วอยู่ แม่ค้าทุกคนก็กำลังเสริมสวยตกแต่งให้กันความงามกับมีเด้อตลาดบ้านน้อยบ้านคำขี้ไก่นี่ใครอยากสวยอยากงามกับมานี่ได้ <laughs> แม่ค้ามีทั้งนอน <laughs> มีทั้งนั่ง มักแบบใด <laughs> แม่ค้านอนขายกับมีเด้อนั่งขายกับมี
ขายดี
ขายดี ทั้งพี่แล้วนั่งไปว่าบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือบ่แม่นขายดีเด้อเราแก่ขี่ไม่กี่ปอ ขี่กี่โปมเรา นี่ครับตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่ จังน้อยก็สิเป็นตลาดใหญ่ขึ้นก็สิเป็นตลาดบ้านคำขี่งัวขี่ควายไปพุ่นละ <laughs> บ่แม่นคำขี้ไก่เด้อบาดนี่ตลาดใหญ่ขึ้นนี่น้องแม่ค้า
แม่
นี่ครับบรรยากาศ ผู้เด้อ อันซุปนี่ขายไปเบิดแล้วนี่นี่เข่งนี่เหลือแต่ซุปนี่มาได้ บ่ว่าสิเป็นไก่เป็นเป็ด มีหลายอะไรอย่าง พุ่นไก่ง่วงก็มี มาได้ครับตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่ เมืองท่าแขกเนาะแม่นบ่เมืองท่าแขก แขงคำมวน เอาแขงคำมวนคำมวน มาได้ อยู่ติดถนนหมายเลข13นี่แหละครับนี่ทางนี้จะไปท่าแขก ทางนี้ <laughs> ก็จะไปเซบังไฟไปเซโน มาได้ครับตลาดนี่อยู่ติดถนนนี่แหละ เอาเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องแล้วครับตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่มาอีกเทื่อนึงแต่มาเก็บภาพบรรยากาศให้เบื้องอีกนะครับ นี่ยังเป็นตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่อยู่ ต่อไปกันใหญ่ขึ้นก็จะเป็นตลาดบ้านคำขี่งัวขี่ควายไปพุ่นละคำขี่สร้างไปพุ่นละ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศในครับพี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับ นี่คือตลาดน้อยบ้านคำขี้ไก่ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน